บทที่ 485 แขนในทะเลสาบท้ายที่สุดแล้วทุกคนล้วนเป็นผู้บ่มเพาะที่มีร่างกายแข็งแรง ไม่จำเป็นต้องตัดต้นไม้เพื่อทำเรือ พวกเขาสามารถกระตุ้นพลังของจิตวิญญาณการต่อสู้ได้โดยตรงเพื่อกระโดดขึ้น หรือปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ ขีดจิตวิญญาณการต่อสู้และเดินอย่างรวดเร็วข้ามทะเลสาบทำสิ่งที่คุณทำได้ จิตวิญญาณการต่อสู้ของมูเลงยิวถูกรวมเข้ากับวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และไม่สามารถปล่อยออกมาได้ แต่เธอเข้าสู่สถานะตื่นขึ้น โดยตรงปีกสีขาวคู่หนึ่งงอกออกมาจากหลังของเธอ จากนั้นกอดใบมูแฟนด้วยมือข้างหนึ่งกางปีกออกและบินหนีไปอีกฝั่งของทะเลสาบ ทุกคนบินไปอย่างเร่งรีบโดยหวังว่าจะไปโผล่ที่อีกฝั่งของทะเลสาบในเวลาไม่นาน ทันใดนั้นมีลมกระโชกแรงมาจากไหนไม่รู้ และน้ำในทะเลสาบก็ขัดน้ำไปมู่ฟานมองลงไปอย่างระมัดระวัง เพียงเพื่อจะเห็นใบหน้าของเขาเองที่สะท้อนอยู่บนทะเลสาบใส และทันใดนั้นใบหน้านั้นก็แสดงรอยยิ้มประหลาดมาที่เขา ไปมู่ฟานตกใจและเตือนอย่างรวดเร็ว มีสถานการณ์ในทะเลสาบ ทันทีที่เขาพูดจบเสียงของน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากก็ดังขึ้นทุกที่ ตามด้วยเสียงกรีดร้องแต่แขนสีซีดยื่นออกมาจากทะเลสาบพร้อมกับเล็บเรียวยาวสีน้ำเงินดำหันหน้าไปทางผู้คนที่เดินผ่านไปมา ผู้คนในทะเลสาบจับพวกเขาอย่างดุเดือด และหลายคนก็ไม่ทันระวังตัวด้วยแขนเหล่านี้ และพวกเขาก็ถูกดึงลงไปในทะเลสาบในวินาทีถัดมา ทะเลสาบกระเซ็นเพียงไม่กี่ครั้ง และไม่มีการเคลื่อนไหวแปลกๆ คนอื่นๆโต้ตอบกันไปมาตะโกนด้วยความตกใจและโกรธและทุกคนก็ใช้วิธีเวทมนต์เพื่อต่อสู้กับแขนที่คว้ามาจากทะเลสาบเชอเยเซียนเสียสละเข็มทิศและเข็มทิศก็ใหญ่ขึ้นลอยอยู่เหนือหัวของเธอและดวงดาวก็ระยิบระยับราวกับว่ามีท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวในจักรวาลเล็กๆปรากฏขึ้นวิญญาณการต่อสู้ของเธอตั้งอยู่ใจกลางท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวและยูยันเช่นยืนอยู่บนหัวของวิญญาณการต่อสู้ถือดาบที่พัฒนาเป็นหยินและอย่างระดับสองตั้งแขนซีดโจมตีจากกรอบกลางอากาศดวงตาที่โกรธเกรี้ยวของดีเวนยี่หมุนวนรอบตัวเธอเสียงคำรามของเธอเหมือนฟ้าร้องผมยาวของเธอตั้งตรงและฟ้าร้องเป็นสีฟ้าเธอถือค้อนโลหะหนักและเสียงฟ้าร้องในตัวเธอก็สะท้อนกับค้อนเมื่อค้อนถูกยกขึ้นและค้อนตกลงมาแขนข้างหนึ่งจะหักเมื่อค้อนมาและร่างกายของเธอเต็มไปด้วยวิญญาณชั่วร้ายที่น่าสะพรึงกลัวครอบงำอย่างมากเสื้อผ้าสีขาวของเหยาเหมยเจินพลิ้วไหวราวกับนางฟ้าดับสุดหล่อนิ้วเท้าของเธอชี้ลงไปในทะเลสาบรูปร่างของเธอสง่างามและรวดเร็วหลีกเลี่ยงการโจมตีจากแขนของเธอและบางครั้งทักษะดาบของเธอก็หนาราวกับภูเขาและบางครั้งเบาและสง่างามวิชาดาบบังคับแขนกลับแม่ชีพนมมือและท่องพระไตรปิฎกรัศมีจางๆปรากฏขึ้นด้านหลังศีรษะของเธอในเวลาเดียวกันพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดต่างๆปรากฏขึ้นรอบตัวเธอเหี่ยวเฉาและละลายอย่างรวดเร็วมันหายไปเหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาและไม่สามารถเข้าใกล้ร่างกายของเธอได้ใบมูแฟนและมูเล้งยิวถูกโจมตีด้วยอาวุธเช่นกันไปมู่ฟานตึงเครียดและพร้อมที่จะโจมตีได้ทุกเมื่อในขณะที่มู่เล่งเยโว่ชักดาบยาวของเขาออกมาโดยไม่ลังเลและพลังที่เอ่อล้นของน้ำแข็งลึกลับทำให้พื้นผิวทะเลสาบโดยรอบกลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมดและแขนเหล่านั้นก็ช้าและทื่อและพวกเขาก็ฟันขาดด้วยดาบของเธอในขณะที่จัดการกับแขนของพวกเขาทุกคนยังคงเคลื่อนที่ไปยังอีกฝั่งของทะเลสาบอย่างรวดเร็วในขณะนี้แขนของพวกเขาหดเข้าหากันทุกคนมึนงงเล็กน้อยจากนั้นทะเลสาบก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและปรากฏขึ้นกลางทะเลสาบกระแสน้ำวน กระแสน้ำวนเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเร่งด่วนมากขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้นแขนที่เปรียบได้กับต้นไม้ยักษ์สูงตระหง่านยื่นออกมาจากใจกลางกระแสน้ำวนกวนน้ำและพ่นขึ้นไปบนท้องฟ้า ทุกคนเข้าไปดูใกล้ๆและพวกเขาก็ตกใจเมื่อพบว่าแขนนั้นถูกปูด้วยหิน โดยศพนับไม่ถ้วนศพเหล่านั้นมีสีขาวและบวมขึ้นจากน้ำในทะเลสาบ ดวงตาของพวกเขาเป็นสีขาวและความตายของพวกเขาช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ในบรรดาศพเหล่านั้นทุกคนเห็นไม่เพียงแต่ศพของสหายที่ถูกผลักลงไปในทะเลสาบโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อพวกเขาข้ามทะเลสาบในตอนนี้ แต่ยังรวมถึงศพของผู้อาวุโสและน้องสาวที่พลัดพรากจากพวกเขาไปไม่นาน มันเปียกโชกจนแทบมองไม่เห็นและยังมีซากศพของปีศาจอยู่ในนั้นด้วย ฉันไม่รู้ว่ามันถูกดึงลงไปในทะเลสาบตั้งแต่เมื่อไหร่ แขนขนาดมหึมาหยุดชั่วขณะแล้วกระแทกลงบนฝูงชน ใบหน้าของเชอเยเซียนซีดลงและเธอรีบพูดเสียงดัง ทุกคนรวบรวมพลังเข้าด้วยกันและระดมพลังป้องกันเวทมนต์ เราจะไปถึงอีกฝั่งในเร็วๆนี้เดี๋ยวก่อน ชัยชนะ คนอื่นๆตอบโต้กันครั้งแล้วครั้งเล่ากัดฟันและเปิดใช้งานพลังเหนือธรรมชาติในการป้องกันของพวกเขาด้วยกัน และเห็นชุดเกราะป้องกันหลากสีสันตั้งตระหง่านอยู่ รวมถึงทะเลสาบเบื้องล่างและต้นไม้รอบๆก็ถูกใช้งานโดยผู้ฝึกหัดเหล่านี้เช่นกัน น้ำไหลขึ้นและต้นไม้กิ่งก้านและใบยื่นออกมาหันหน้าเข้าหาแขนยักษ์พยายามขวางมันไว้ บูม แขนยักษ์ฟาดลงมาและพลังประหลาดที่ทำให้ทุกคนหวาดกลัวเข้ามา ทำให้เกิดชั้นของคลื่นอากาศที่น่าสะพรึงกลัว ตาข่ายป้องกันที่ทุกคนสร้างขึ้นเกือบแตกด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และในไม่ช้าตาข่ายป้องกันชั้นแรกก็แตกเป็นเสี่ยงๆและพลังมหาศาลที่แขนยักษ์แบกไว้ก็อ่อนกำลังลงมาก แต่ก็ยังน่าอัศจรรย์ทรงพลังและร่วงลงมาทับทุกคน แม้ว่าทุกคนจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะต่อต้าน แต่หลายคนยังคงอาเจียนเป็นเลือดและตกลงไปในน้ำในทะเลสาบไม่สามารถลอยขึ้นมาได้อีก ผู้รอดชีวิตคนอื่นๆต่อสู้และถอยกลับและแทบไม่ต้านทานการโจมตีระลอกสองจากแขนยักษ์และในที่สุดก็ไปถึงอีกฝั่งของทะเลสาบ ฝูงชนไม่มีเวลาพักผ่อนรีบเคลื่อนตัวออกไปไกลๆจนกระทั่งแขนยักษ์หยุดไล่ตามจากนั้นพวกเขาก็ชะลอความเร็วลงเล็กน้อยแล้วหันกลับไปมองยังทิศทางของทะเลสาบ ฉันเห็นว่าแขนยักษ์ดูเหมือนจะสั่นสองสามครั้งโดยไม่เต็มใจในอากาศและพบว่าไม่สามารถเข้าถึงทุกคนได้อีกต่อไปเสียงแปลกๆดังขึ้นเป็นระยะๆจากก้นทะเลสาบเรายังต้องการมากกว่านี้สพเพื่อทำมันแขนขนาดมหึมาค่อยๆจมลงไปในทะเลสาบและทะเลสาบก็ค่อยๆฟื้นคืนความสงบโดยไม่มีคลื่นใดๆเหมือนกับรูปลักษณ์ที่สงบและสวยงามดั้งเดิม แต่หลังจากการข้ามทะเลสาบที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งในตอนนี้ทุกคนรู้ถึงความน่ากลัวของทะเลสาบแห่งนี้ทุกคนเปียกโชกไปด้วยความตกใจและพวกเขายังคงตกใจและหายใจหอบเล็กน้อย ไปมู่ฟานก็เปียกเล็กน้อยเช่นกันแต่ในสถานการณ์ตอนนี้ไม่มีใครสนใจว่าเสื้อผ้าของเขาจะเปียกน้ำจากทะเลสาบที่ไหลเชี่ยวหรือไม่และความคิดทั้งหมดของเขาคือการเอาชีวิตรอดนอกจากนี้เขายังหยิบพู่กันออกมาอย่างเงียบๆในขณะที่ใช้ประโยชน์จากความโกลาหลรวบรวมพลังงานจิตวิญญาณที่ปลายพู่กันใช้พลังงานจิตวิญญาณเป็นหมึกและวาดภาพม้วนภาพด้วยสวรรค์และโลกช่วยแอบๆเล็กน้อยโดยไม่มีมู่เล้งยิวและคนอื่นๆสังเกตเห็น แต่เขารู้สึกว่าแม่ชีเหลียวเฉินดูเหมือนจะสังเกตเห็นบางอย่างในความสับสนวุ่นวายและมองมาที่เขาอย่างต่อเนื่องในขณะนี้ด้วยสายตาที่ครุ่นคิดแต่โชคดีที่อีกฝ่ายไม่พูดอะไรก็ทำให้เขาโล่งใจได้เหมือนกัน ฝูงชนใช้เวลานานกว่าจะสงบลงเชอเยเซียน ดีเวนยี่ ยาวเมอีเจิ้นและคนอื่นๆเล่าจำนวนผู้คนทันทีและพบว่าสาวกคนเดียวกันเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากระหว่างข้ามทะเลสาบในตอนนี้และจำนวนทั้งหมดก็เหลือเพียง50หรือ60คนเมื่อพวกเขานึกถึงชีวิตเหล่านั้นที่มีชีวิตอยู่ไม่นานมานี้พวกเขารู้สึกหนักใจและเศร้าใจเล็กน้อย บทที่ 486 เมือง แม้ว่าจะมีร่องรอยของวิกฤตการข้ามทะเลสาบครั้งนี้ แต่ก็ไม่แปลกเหมือนกุโอลิน แต่การบาดเจ็บล้มตายของผู้คนนั้นยิ่งใหญ่กว่าและกลุ่มคนที่สูญหายไปพร้อมกับพวกเขาก็เสียชีวิตในทะเลสาบแห่งนี้ ซึ่งทำให้พวกเขาประหลาดใจและหนัก ครั้งนี้รวมถึงแม่ชีจี้โถวอด้วยพวกเขามากกว่าครึ่งเสียชีวิตหรือบาดเจ็บมีแม่ชีเพียงไม่ถึง10คนรอบๆเหลียวเฉินทุกคนมีสีหน้าเศร้าหมองพนมมือและท่องพระไตรปิฎกอย่างเงียบๆมูเล้งยิวไม่สนใจคนเหล่านี้เธอมุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่ใบมูแฟนและพบว่าใบมูแฟนเปียกหยดมีน้ำอยู่บนผมและใบหน้าของเขาดังนั้นเธอจึงอดไม่ได้ที่จะหยิบกระดาษทิชชู่ออกมาจากกระเป๋าที่เอวของเขาและมอบให้ไปมู่ฟานด้วยความห่วงใยกล่าวว่ามูมูคุณสบายดีไหม ฉันสบายดีขอบคุณไปมู่ฟานหยิบทิชชู่เช็ดน้ำออกจากใบหน้าเมื่อเห็นว่ามู่เล่งเยโว่กำลังจ้องมองมาที่เขาด้วยความกังวลและไม่ได้สังเกตว่าเธอเปียกปอนจริงๆเขาก็ไม่ได้ที่จะยิ้มและช่วยเหลือเธอเขาเช็ดคราบน้ำบนใบหน้าแล้วพูดว่าคุณควรเช็ดออกด้วยฉันรู้ว่านักรบมีร่างกายที่แข็งแรงและไม่เป็นหวัดหรืออะไรแต่เปียกแบบนี้ก็ยังรู้สึกอึดอัดอยู่ดีโอ้ฉันยังมีกระดาษอยู่ตรงนี้แค่เช็ดออกใบหน้าสวยของมูเล้งยิวแดงขึ้นเล็กน้อยและรีบหยิบกระดาษทิชชู่อีก 2-3 ชิ้นจากกระเป๋าอวกาศแล้วเช็ดน้ำออกจากใบหน้าของเธอ เมื่อเห็นว่าทุกคนยังคงจมอยู่ในความเศร้าโศกเชอเยเซียนก็อดไม่ได้ที่จะให้กำลังใจและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม ทุกคนอย่าลืมว่าเรายังอยู่ในโลกที่ไม่รู้จักและอันตรายและเรายังไม่ได้หลบหนีความตายของคนเราก็เหมือนตะเกียงที่ดับลงและเพื่อนที่ตายไปก็ไม่มีวันกลับมาดังนั้นพวกเราที่ยังมีชีวิตอยู่ควรถนอมชีวิตให้มากยิ่งขึ้นให้กำลังใจและออกเดินทางกันต่อตีเหวินอี้ยืนพิงต้นไม้ใหญ่โดยกอดอกกล้ามเนื้อแขนของเธอพองเหมือนก้อนเนื้อและพูดอย่างเย็นชาเสวิยอหยาเซียนพูดถูกคนตายมีหน้าตาแบบนี้ไม่เหมือนผู้หญิงปัญญาประกาศคู่เหยาเหมยเจินไม่พูดแต่พยักหน้าเล็กน้อยทุกคนก็เข้าใจความจริงนี้เช่นกันและมันยังห่างไกลจากเวลาที่จะพักผ่อนดังนั้นพวกเขาจึงจัดกลุ่มใหม่และเริ่มต้นบนถนนอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่เกิดอุบัติเหตุอีกแล้วทะเลสาบดูเหมือนจะเป็นภัยพิบัติครั้งสุดท้ายหลังจากเดินผ่านช่วงสุดท้ายของถนนอย่างระมัดระวังในที่สุดทุกคนก็ก้าวออกจากภูเขาลูกนี้ ทุกคนมองกลับไปและเห็นว่าภูเขานอนอยู่บนพื้นเหมือนสัตว์ยักษ์ที่หลับไหลในเงามืดของกลางคืนถ้าเป็นไปได้พวกเขาจะไม่อยากเข้าไปเหยียบมันอีกเลยตลอดชีวิตทันทีที่เธอก้าวออกจากภูเขามู่เล่งเยโว่ก็หยิบกระจกทองสำริดของเธอออกมาทันทีคราวนี้ภาพปรากฏขึ้นบนกระจกทองแดงได้สำเร็จนางอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งอกวางกระจกทองสำริดแล้วยกนิ้วขึ้นชี้ไปข้างหน้าหันหน้าไปทางนั้นกล่าวกับทุกคนว่าเมืองนั้นอยู่ไม่ไกลไปทางนั้น ผู้ที่สามารถอยู่รอดได้จนถึงตอนนี้คือนักสู้ที่ทรงพลังโดยพื้นฐานแล้วเมื่อได้ยินเช่นนี้พวกเขาทั้งหมดลืมตาขึ้นและมองไปยังทิศทางที่นิ้วของมูเล้งยิวแน่นอนว่าพวกเขาเห็นจุดดำเล็กๆที่ส่วนท้ายของระยะการมองเห็นจุดที่ดูเหมือนจะเล็กมากแต่นั่นเป็นเพราะระยะทางไกลเกินไปนั่นคือเมืองลึกลับที่สะท้อนอยู่ในกระจกสีบรอนซ์ ไปกันเถอะรีบไปที่เมืองนั้นให้เร็วที่สุดเพื่อค้นหาความจริงของโลกนี้และหวังว่าจะมีเงื่อนงำให้เราหลบหนีจริงๆเชอเยเซียนหายใจเข้าลึกๆและสั่งให้ทีมเคลื่อนไปในทิศทางนั้น ทุกคนกำลังเดินทางไปอย่างเงียบๆโดยไม่มีพลังงานและเรี่ยวแรงมากพอที่จะพูดและสื่อสารหลายคนแทบจะหมดแรงเพื่อที่จะข้ามภูเขาในตอนนี้ในขณะนี้พวกเขาทั้งหมดวิ่งไปตามถนนในขณะที่แอบวิ่งออกกำลังกายเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในระหว่างการต่อสู้พลังของจิตวิญญาณการต่อสู้ถูกกลืนกิน เชอเยเซียนรู้สึกว่าเธอเงียบเกินไปและขวัญกำลังใจของทั้งทีมก็ต่ำลงเล็กน้อย ดังนั้นเธอจึงถามมูเล้งยิวว่าฝ่าบาทคุณเห็นสถานการณ์เฉพาะในเมืองนั้นด้วยกระจกทองสำริดของคุณหรือไม่ มูเล้งยิวส่ายหัวและพูดว่าฉันลองแล้วแต่เมืองนั้นดูเหมือนจะได้รับการปกป้องโดยกองกำลังที่อธิบายไม่ได้ ความสามารถของกระจกทองสำริดไม่สามารถทะลุผ่านได้ ดังนั้นฉันจึงมองไม่เห็นสถานการณ์ในเมืองอย่างชัดเจน เชอเยเซียนขมวดคิ้วเล็กน้อยเธอก็คิดถึงความเป็นไปได้นี้โดยธรรมชาติ ในเวลานี้เยาเมอีเจิ้นแทรกขึ้น ถ้าอย่างนั้นคุณเห็นไหมว่ามีคนรอบตัวที่ติดอยู่ในโลกนี้เหมือนเราหรือไม่ มีคนอื่นที่ไม่ใช่พวกเราที่ถูกดึงดูดเข้ามาในโลกนี้โดยหมอกสีดำที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน อาจจะมีคนที่แข็งแกร่งในอาณาจักรแห่งดวงดาวหรือแม้แต่อาณาจักรของเซินเมนเช่นผู้อาวุโสของแผนกของเรา หากเราพบพวกมันโอกาสในการอยู่รอดในโลกนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก คนอื่นๆก็ได้ยินเช่นกันและตาของพวกเขาก็สว่างขึ้น นี่เป็นวิธีที่ดี เมื่อหมอกดำปรากฏขึ้นพวกเขากำลังฝึกฝนและศึกษาอยู่ที่ประตูปรมาจารย์ หากพวกเขาถูกดึงเข้ามาในโลกนี้ หมายความว่ามีโอกาสมากที่ผู้อาวุโสที่อยู่ในประตูปรมาจารย์ในเวลานั้นอาจถูกฆ่าตายด้วยกัน หมอกสีดำเหล่านั้นถูกดึงเข้ามา เมื่อเห็นสายตาที่คาดหวังของทุกคน มู่เล่งเยโว่ก็ส่ายหัวเล็กน้อยและพูดว่ากระจกทองสำริดนี้ไม่สามารถหาคนได้อย่างแม่นยำ แต่สามารถหาได้เพียงบางอาคารที่มีเป้าหมายใหญ่กว่า เช่นเมืองหรือรูปแบบชีวิตบางอย่างที่มีพลังงานมหาศาล ดังนั้นฉันจึงได้ลองทำตามที่คุณพูดแล้ว แต่น่าเสียดายเมืองนั้นเป็นแห่งเดียวที่ฉันสามารถค้นพบได้หลังจากที่ฉันมาถึงเป้าหมายโลกนี้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ทุกคนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย พวกเขาสามารถตรวจจับสิ่งที่อยู่ห่างออกไป 20 กิโลเมตรได้ด้วยซ้ำ พวกเขาคิดว่ากระจกทองสำริดนี้เกือบจะมีอำนาจทุกอย่างในการค้นหาสิ่งต่างๆ แต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าข้อจำกัดจะไม่เล็ก แต่ลองคิดดูถ้ากระจกสีบรอนซ์นี้ไม่สามารถเข้าใจได้จริงๆ มันจะไม่ถูกป้องกันโดยพลังที่มองไม่เห็นในภูเขาในตอนนี้ ฝูงชนเงียบอีกครั้งและเดินทางต่อไป ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมา ในที่สุดเมืองที่อยู่ห่างไกลแต่เดิมก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม และทุกคนก็สามารถมองเห็นกำแพงเมืองสูงและคูน้ำรอบเมืองที่เหือดแห้งไปแล้ว เมืองนี้ดูเหมือนจะเก่าแก่มากแต่ความรุ่งเรืองในอดีตยังคงมองเห็นได้ลางๆ เหยาเหมยเจินมองดูเมืองที่ใหญ่โตอย่างน่าอัศจรรย์จากระยะไกล ดวงตาของเธอประหลาดใจ แต่ไม่ว่ามันจะยอดเยี่ยมแค่ไหน มันก็ถูกกลบล้างโดยประวัติศาสตร์ กำแพงเมืองทรุดโทรมจนไม่มีใครอาศัยอยู่ ดีเวนยี่ส่ายหัวของเธอ เชอเยเซียนลูบขมับของเธอขมวดคิ้วและพูดว่านี่คือกุญแจของปัญหาหรือไม่ สิ่งที่สมควรได้รับความสนใจจากเรามากที่สุดไม่ใช่หรือว่าในโลกที่แปลกประหลาดใบนี้มีเมืองที่ดูเหมือนเผ่าพันธุ์มนุษย์โบราณของเราตั้งอยู่ที่นี่ ทุกคนแสดงปฏิกิริยาต่อกันเนื่องจากพวกเขาล้วนเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์พวกเขาจึงไม่คิดว่าจะมีปัญหาใดๆเมื่อพวกเขาเห็นเมืองแต่ตอนนี้พวกเขาคิดอย่างรอบคอบและตระหนักว่า พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาใดๆและนั่นคือปัญหาที่ใหญ่ที่สุด นี่แสดงให้เห็นว่าทุกแง่มุมของเมืองนี้สอดคล้องกับการรับรู้และสุนทรียศาสตร์ของพวกเขาอย่างมาก ดังนั้นพวกเขาจึงไม่รู้สึกถึงการขัดขืนเลยแม้แต่น้อย บทที่ 487 เฝ้าดู ทุกคนมองหน้ากันและมีร่องรอยของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในโลกที่แปลกประหลาดนี้ ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกสยองขวัญ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นจากพวกเขาที่ถูกดึงเข้ามาในโลกนี้มาก่อน หรือเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่เติบโตและอาศัยอยู่ในโลกนี้ นอกจากนี้ยังมีเผ่าพันธุ์มนุษย์ในโลกอื่นๆและทุกคนที่อยู่ในปัจจุบันรู้เรื่องนี้ไม่มากก็น้อย ในอดีตที่พวกเขายังสามารถฝึกฝนเข้าสู่อาณาจักรแห่งเทพได้ มหาอำนาจแห่งแดนพระเจ้าบางแห่งได้เดินทางไปทั่วโลกและพบว่าโลกอื่นๆมีความเจริญรุ่งเรืองและบางแห่งก็ทรุดโทรม และเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่ธรรมดามาก และร่องรอยของมนุษย์เผ่าพันธุ์มีอยู่เกือบทั่วโลก แต่เห็นได้ชัดว่าโลกนี้เกี่ยวข้องกับ Blood Moon Sect นี่หมายความว่า Blood Moon Sect มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสิ่งมีชีวิตจากโลกอื่นหรือไม่ ตีเหวินอี้สงบสติอารมณ์ของเธออีกครั้งและเดินไปทางด้านนั้น ไม่ว่าเขาจะทำอะไรมากมายความลับของเมืองนี้คืออะไรเราเข้าไปดูกันเถอะ เมื่อพิจารณาจากรูปลักษณ์ของเมืองนี้แล้ว มันอาจจะถูกทิ้งร้างมาระยะหนึ่งแล้ว เป็นเวลาหลายร้อยปีแล้วและฉันเกรงว่าจะไม่มีใครอาศัยอยู่ในนั้น ซึ่งช่วยให้เราประหยัดเวลาในการสื่อสารกับผู้คนที่นี่ เพราะหากทั้งสองฝ่ายไม่เข้าใจภาษา อาจมีบางอย่างที่ไม่จำเป็นเข้าใจผิด ฝูงชนรีบตามไปและไม่นานพวกเขาก็มาถึงด้านล่างของประตูเมือง พวกเขาเห็นว่าประตูเมืองก็ทรุดโทรมเล็กน้อยเช่นกัน และมีช่องว่างขนาดใหญ่ที่ด้านล่าง ซึ่งสามารถให้คน4หรือ5คนผ่านไปพร้อมกันได้ แม้จะชำรุดทรุดโทรมก็ยังพอเห็นความยิ่งใหญ่เมื่อสร้างเสร็จน่าจะเป็นเมืองใหญ่เช่นนี้เมื่อมันยังคงสภาพสมบูรณ์คงจะเต็มไปด้วยการจราจรผู้คนไปมาอย่างคึกคักแต่ตอนนี้มันกลับเงียบงัน ตีเหวินอี้เดินไปข้างหน้าก่อนเขาเดินผ่านช่องว่างใต้ประตูเมืองมองเข้าไปข้างในและทันใดนั้นก็แข็งตัวรูม่านตาของเขาหดลงอย่างรวดเร็ว คนอื่นๆตามมาทีละคนเห็นฉากข้างในและตกตะลึงพอๆกับตีเหวินยี่ เกิดอะไรขึ้น คุณเห็นอะไร ป่อยมู่ฟานขมวดคิ้วเล็กน้อย เขาถูกมูเล้งยิวรั้งไว้ข้างหลังด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย ในขณะนี้เขาสามารถเห็นเพียงด้านหลังของคนอื่นๆที่หยุดอยู่หน้าช่องว่างใต้ประตูเมือง ใช่ราวกับว่าได้เห็นฉากที่ไม่น่าเชื่อ ฉันก็อดไม่ได้ที่จะสงสัยเล็กน้อย มูเล้งยิวหันศีรษะของเธอใบหน้าของเธอยังคงสง่างามและงงงวยเล็กน้อย เมื่อเห็นไปมู่ฟานมองไปรอบๆอย่างอยากรู้อยากเห็นเธออดไม่ได้ที่จะลังเล มู่มู่อย่ามองเลยดีกว่า ไม่ฉันก็อยากดูเหมือนกัน ไปมู่ฟานส่ายหัวอย่างแน่วแน่และหลังจากที่มู่เล่งเยโว่บอกเขาก็อยากไปดูให้มากกว่านี้ เมื่อเห็นว่าไปมู่ฟานยืนกรานที่จะดูมู่เล่งเยโว่ก็ไม่มีทางเลือกนอกจากกระซิบว่าไม่เป็นไรแต่ไม่ว่าเจ้าจะเห็นอะไรเจ้าก็ต้องอดกลั้น เธอปกป้องใบมูแฟนและเดินไปที่ประตูเมืองอีกครั้ง ไปมู่ฟานมองเข้าไปข้างในแต่อดไม่ได้ที่จะรู้สึกหัวใจเต้นแรง และทันใดนั้นรูม่านตาของเขาก็หดตัวลง ฉันเห็นคนเดินไปมาในเมืองมีชีวิตชีวามากแต่ถ้ามองใกล้ๆคุณจะพบว่าคนเหล่านี้ล้วนแต่เป็นโครงกระดูก โครงกระดูกเหล่านี้อยู่กันเป็นกลุ่ม 2-3 ตัว เดินและหยุดในเมืองพูดคุยกับผู้คนผิวหนังและเนื้อของพวกมันร่วงโรยไปตามกาลเวลา และเมื่อพวกมันพูดพวกมันทำได้เพียงเสียงกระดูกชนกัน ซึ่งทำให้หนังศีรษะของผู้คนมึนงง เกิดอะไรขึ้นที่นี่ โครงกระดูกเหล่านี้และเมืองนี้ มีคนพึมพำอย่างไม่เชื่อแม้แต่นักรบที่มีประสบการณ์เช่นพวกเขาก็ยังอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงกับฉากประหลาดนี้ เชอเยเซียนบังคับให้ตัวเองสงบลงเธอสังเกตพฤติกรรมของโครงกระดูกในเมืองอย่างระมัดระวัง และค่อยๆได้เบาะแสบางอย่างและพูดด้วยเสียงต่ำ โครงกระดูกเหล่านี้ดูเหมือนจะยังคงเคลื่อนไหวตามความทรงจำของพวกมัน ดูนั่นสิโครงกระดูกนั่นโครงกระดูกนั้นน่าจะเป็นพ่อค้าก่อนที่เขาจะยังมีชีวิตอยู่ และเขายังคงยืนอยู่หน้าร้านของเขาเพื่อทักทายผู้คนที่เดินผ่านไปมาบนถนน ที่นั่นยังมีโรงเตี๊ยมโครงกระดูกมากมายเข้าไปกินและอยู่ในร้านตามปกติ ความรู้สึกนี้ดูเหมือนจะราวกับเธอลังเลที่จะพูดและพูดไม่จบประโยค แต่คนข้างๆเธอเข้าใจว่าเธอหมายถึงอะไรและพูดว่าคุณหมายถึงคนเหล่านี้ตายไปแล้วแต่พวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาตายแล้ว ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาผู้ชมก็เงียบลง บนถนนในเมืองโครงกระดูกเหล่านั้นที่เดินไปมาอย่างจอแจก็หยุดเคลื่อนไหว แล้วหันศีรษะมามองทางด้านนี้โดยพร้อมเพรียงกัน ลูกตาของโครงกระดูกเหล่านี้ผุพังไปนานแล้ว และเพียงมองตรงไปยังช่องว่างสีดำสนิทคู่ถัดไป มันน่าขนลุก นักศิลปะการต่อสู้ที่ชี้ให้เห็นว่าเมืองนี้เต็มไปด้วยคนตายก็กรีดร้องและล้มลงกับพื้น ร่างกายของเขาเหี่ยวเฉาและเน่าเปื่อยด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ในพริบตาเขากลายเป็นโครงกระดูก เมื่อลมพัดมาโครงกระดูกก็พังทลายลงเป็นเถ้าถ่าน เหลือเพียงเสื้อผ้าเปล่าอยู่บนพื้น พลางบอกอะไรบางอย่างอย่างเงียบๆ ค่ะค่ะค่ะหลังจากที่ชายคนนั้นเสียชีวิตโครงกระดูกในเมืองก็กลับมาเดินได้ตามปกติ ผู้ที่ต่อรองราคากับพ่อค้ายังคงต่อรองราคา ผู้ที่พูดคุยก็พูดต่อไปและผู้ที่พเนจรก็พเนจรต่อไป ใต้ประตูเมืองทุกคนเปียกโชกไปด้วยเหงื่อเย็น มือเท้าเย็นไม่กล้าขยับตัวพวกเขามองไม่เห็นด้วยซ้ำว่าชายคนนั้นตายได้อย่างไร คนที่เสียชีวิตอย่างน้อยก็เป็นนักศิลปะการต่อสู้ของ WU ซางเรียมซึ่งเป็นศิษย์ของเทียนลี่เซ็กและการที่สามารถมาที่นี่ได้แสดงให้เห็นว่าความแข็งแกร่งและโชคของเขาดีมาก แต่เพียงเพราะเขาพูดคำเดียวเขาก็เสียชีวิตทันทีเพราะไม่มีเหตุผล ไม่เหลือร่างแล้วนี่จะไม่ให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ตกใจได้อย่างไร เนื่องจากพลังประหลาดนั้นสามารถฆ่าคนคนนี้ได้มันสามารถฆ่าใครก็ได้ ศิษย์ของเฟงซิลพาเลสหันศีรษะไปมองเชอเยเซียนและถามด้วยเสียงสั่นเครือ พี่สาวเรายังต้องเข้าไปในเมืองอีกหรือไม่ คนอื่นๆมองไปที่เชอเยเซียนทีละคนใบหน้าของเชอเยเซียนมืดมนและเธอพูดว่าพูดตามตรงทันทีที่เราผ่านประตูเมืองเราได้ก้าวเข้ามาในเมืองนี้แล้ว ถ้ามันอันตรายจริงๆพูดตามตรรกะเราตอนนี้มันตายไปแล้วแต่มันไม่ได้อยู่ที่นั่นโครงกระดูกเหล่านั้นดูเหมือนจะคิดว่าไม่มีเราอยู่ สาเหตุที่คนคนนั้นเสียชีวิตในตอนนี้เป็นเพราะเธอละเมิดข้อห้ามบางอย่างในเมืองนี้ คุณจำสิ่งที่เธอเพิ่งพูดอย่างระมัดระวัง ถ้าคุณผ่านมันไปคุณอาจจะสามารถเข้าใจได้ว่าคำต้องห้ามคืออะไร คนอื่นแสดงสีหน้าครุ่นคิดไปมู่ฟานก็คิดถึงเรื่องนี้เช่นกัน และทันใดนั้นก็เข้าใจว่าข้อห้ามคืออะไร ไม่สามารถบอกความจริงกับโครงกระดูกเหล่านี้ได้ เห็นได้ชัดว่าโครงกระดูกเหล่านี้ไม่มีชีวิต แต่พวกมันถูกพยุงด้วยพลังประหลาด และพวกมันยังคงเดินไปรอบๆเมืองตามนิสัยที่เคยเป็นอยู่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าพวกเขาได้ตายไปแล้ว และแม้แต่เนื้อและเลือดของพวกเขาก็สลายไป พวกเขาอาจตายไปหลายร้อยปีมันเป็นเวลานาน หากข้อเท็จจริงนี้ไม่ได้รับการชี้ให้เห็น พวกเขาก็สามารถยืนอยู่ในเมืองได้โดยไม่เกิดอุบัติเหตุ และโครงกระดูกเหล่านี้จะแสร้งทำเป็นว่าไม่มีอยู่จริงเท่านั้น แต่เมื่อความจริงนี้ถูกเปิดเผย ข้อห้ามจะถูกกระตุ้นทันที และในขณะที่ถูกโครงกระดูกเหล่านั้นจ้องมอง พลังประหลาดจะกำจัดคุณเช่นเดียวกับศิษย์ของนิกายเทียนเล่ยอที่เสียชีวิตไปในตอนนี้ บทที่ 488 ความแตกต่าง อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น ไม่มีใครสามารถแน่ใจได้อย่างแน่นอนว่าเป็นกรณีนี้หรือไม่ บางทีสาวกของเลเซกอาจถูกฆ่าตายจริงๆในวันนั้นเพราะกระตุ้นข้อห้ามอื่นๆที่ไม่รู้จักแต่ความจริงที่ว่าเธอพูดความจริงนั้นชัดเจนและน่าสงสัยที่สุดซึ่งทำให้ผู้คนคิดไปในทิศทางนี้ทันที ยิ่งไปกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นข้อห้ามเพียงข้อเดียวหรือมีข้อห้ามอื่นๆในเมืองนี้หรือไม่ก็ไม่แน่นอนเช่นกัน ท้ายที่สุดมี2ในทุกสิ่งและมี3 4 5 6หากพวกเขากระตุ้นข้อห้ามอื่นๆในขณะที่หลีกเลี่ยงข้อห้ามในการพูดความจริงมันคงเป็นเรื่องน่าเศร้าจริงๆอย่างที่พูดไปพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาตายแล้วเขาตายได้อย่างไร และทุกครั้งที่มีการละเมิดข้อห้ามใครบางคนจะต้องตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และพวกเขาไม่สามารถใช้วิธีลองผิดลองถูกทางวิทยาศาสตร์เพื่อทดลองข้อห้ามทั้งหมดในเมืองทีละข้อแล้วลงมือทำคงเป็นเรื่องโง่เขลาที่จะลุกขึ้นเสียสละตัวเองเพื่อสิ่งที่ไม่แน่นอน เมื่อเห็นว่าทุกคนดูเหมือนจะเข้าใจประเด็นสำคัญเชอเยเซียนก็กัดฟันและพูดว่าฉันคิดว่าเราควรเข้าเมืองต่อไป ยิ่งแปลกและอันตรายมากเท่าไหร่ฉันก็ยิ่งรู้สึกว่ามีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ในเมืองนี้ที่สามารถช่วยให้เรารอดพ้นจากโลกนี้ได้พระเจ้าและถ้าเราออกไปเราอาจถูกขังอยู่ในสถานที่ผีสิงนี้ตลอดไปและใครจะแน่ใจได้ว่านอกเมืองจะปลอดภัย คิดถึงประสบการณ์ของเราระหว่างทางทุกคนนึกถึงประสบการณ์ระหว่างทางมันอันตรายจริงๆแม้ว่าเมืองนี้จะแปลกและอันตรายแต่โลกทั้งโลกไม่แปลกและอันตรายที่ไหน มีอันตรายบางอย่างแม้แต่โครงกระดูกในเมืองนี้ที่คาดเดาไม่ได้โดยสิ้นเชิง เช่นป่าผลไม้ที่น่ากลัว อย่างไรก็ตามยังมีผู้คนที่มีความคิดเห็นแตกต่างกัน ดังนั้นเหยาเหมยเจินจึงขมวดคิ้วและพูดว่า ฉันคิดว่าเรารออยู่นอกเมืองก่อน บางทีคนอื่นอาจจะมาถึงเมืองนี้ในไม่ช้า เป้าหมายของสถานที่นี้ยิ่งใหญ่มาก ถ้าคนอื่นๆก็ถูกหมอกดำดึงเข้ามาในโลกนี้เช่นกัน พวกเขาจะพุ่งเข้ามาเหมือนเราอย่างแน่นอน และเมื่อเราพบคนเหล่านี้ความแข็งแกร่งของเราก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น และจะไม่สายเกินไปที่จะสำรวจเมืองนี้อีกครั้งเชอเยเซียนตอบโต้ แต่พวกเราไม่มีใครรู้ว่าโลกนี้เป็นอย่างไร เราอยู่ที่นี่มาเป็นเวลานานและไม่มีใครรู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่รู้จักหรือไม่หากเราอยู่นานกว่านี้ พวกนิกายพระจันทร์สีเลือดคนที่นี่จะไม่ดึงเรามาที่นี่โดยไม่ทำอะไรเลย ต้องมีจุดประสงค์แอบแฝงแน่ๆ ตามคำบอกเล่าของพระนางเกี่ยวกับองค์กรนี้ คนกลุ่มนั้นบูชาเทพเจ้าชั่วร้ายองค์หนึ่ง ดังนั้นข้าจึงมีเหตุผลที่จะสงสัย พวกเขากำลังจัดพิธีบูชายัญบางอย่าง พวกเขาต้องการบูชายัญเราให้กับเทพเจ้าชั่วร้ายของพวกเขา เพื่อเอาใจความชั่วร้ายนี้พระเจ้าเพื่อให้ความชั่วร้ายนี้เข้ามารุกรานโลกของเรา ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายนี่เป็นเพียงการคาดเดาของคุณไม่มีพื้นฐานที่จะพิสูจน์ได้แต่ทุกคนได้เห็นอันตรายของเมืองนี้แล้ว แม้ว่ากองกำลังนอกเมืองจะน่ากลัวเหมือนกัน แต่อย่างน้อยเราก็สามารถเป็นแนวหน้าผ่านการต้านทานได้ พลังแต่เมื่อกี้พลังประหลาดที่มองไม่เห็นหรือสัมผัสได้เลย ใครในพวกคุณกล้าพูดว่าเอาตัวรอดได้ ยังไงฉันก็จะไม่ยุ่งกับชีวิตของตัวเองและน้องสาวของฉัน ฉันว่ารออยู่นอกเมืองดีกว่ารอ ยาวเมอีเจิ้นกล่าวอย่างเย็นชา ทั้งสองหยุดเถียงกันไม่ได้และสิ่งที่พวกเขาพูดก็มีเหตุผล เมืองนี้เต็มไปด้วยวิกฤตและเป็นวิกฤตที่น่ากลัวที่พวกเขาไม่สามารถเข้าใจได้เลย คุณจะติดอยู่ในโลกนี้ตลอดไปถ้าไปยืนรอนอกเมืองนานๆอาจอันตรายแต่อย่างน้อยก็เป็นภัยที่พอจะคิดออกเช่นพวกค้างคาวตัวใหญ่เกินจริงวิญญาณกุโอลินสเตรงรวมถึงแขนในทะเลสาบและอื่นๆหากคุณเห็นผ่านกุญแจคุณสามารถต่อสู้เพื่อโอกาสและสาวกของทั้งสองภายใต้คำสั่งของพวกเขาก็สนับสนุนมุมมองของพี่สาวโดยธรรมชาติ ดังนั้นในท้ายที่สุดทั้งสองจึงหันไปสนใจที่ดีเวนยี่แม่ชีเลียอเชนและมูเลงยิวเชอเยเซียนกล่าวว่าพวกคุณก็แสดงความคิดเห็นของคุณเช่นกัน เนื่องจากหากมีข้อขัดแย้งเราจะปฏิบัติตามกฎของเสียงข้างน้อยที่เชื่อฟังเสียงส่วนใหญ่ไม่มีปัญหา ยาวเมอีเจิ้นพยักหน้าเล็กน้อยเป็นเช่นนั้นตีเหวินยี่ซึ่งดูไร้กังวลระมัดระวังอย่างมากในขณะนี้เธอครุ่นคิดเป็นเวลานานและในที่สุดก็มองไปที่เหยาเหมยเจินและพูดว่าฉันเห็นด้วยกับเหยาเหมยเจินเราสามารถยืนอยู่นอกเมืองและรอสักครู่เพื่อดูว่าไม่เป็นไรหากผู้เชี่ยวชาญคนอื่นมาเราอาจรอความช่วยเหลือจากปรมาจารย์แห่งดวงดาวหรือแม้แต่เทพเจ้าได้และอัตราการรอดชีวิตของเราจะดีขึ้นอย่างมาก ฝูงชนมองดูคนที่เหลืออีกสองคนอีกครั้งแม่ชีมองดูพวกเขาและพูดเบาๆฉันเห็นด้วยกับผู้มีพระคุณเธอเข้าเมืองต่อไปดีกว่าตอนนี้กลับเป็น2เสียงต่อ2เสียง ในที่สุดทุกคนก็มองไปที่มู่เล่งเยโว่ในกรณีนี้การลงคะแนนครั้งสุดท้ายมีความสำคัญมาก ไม่ว่าจะอยู่ข้างนอกหรือเข้าเมืองขึ้นอยู่กับมู่เล่งเยโว่ความคิดของเดือน แต่หลังจากที่มูเล้งยิวคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เธอก็หันไปมองใบมูแฟนที่อยู่ข้างๆเธอ มูมู คุณคิดอย่างไร ใบมู่ฟานผงะไปครู่หนึ่งจากนั้นชี้ไปที่ตัวเองด้วยความสงสัย ฉันเหรอแน่นอนฉันฟังคุณ ไม่เป็นไรแค่พูดออกมาถ้าคุณอยากอยู่ข้างนอกฉันจะอยู่ข้างนอกกับคุณหากคุณต้องการไปที่เมืองคุณสามารถปกป้องคุณได้และไปที่เมืองเพื่อค้นหาเบาะแสมูเล้งยิวยืนยัน ไปมู่ฟานมองไปรอบๆด้วยสายตาประหลาดใจของคนอื่นๆจับคางของเขาเงยหน้าขึ้นแล้วพูดว่าเข้าไปในเมืองกันเถอะ งูเล้งยิวมองไปที่คนอื่นๆทันทีฉันเลือกที่จะไปเมืองนี้ เยาเมอีเจิ้นและดีเวนยี่ขมวดคิ้วเล็กน้อยขณะที่เชอเยเซียนยิ้มและมองไปที่ใบมูแฟนอย่างเห็นด้วยเป็นทางเลือกที่ฉลาดเพราะคุณกลัวอันตรายคุณจึงอดกลั้นพยายามฝากความหวังไว้ที่ความช่วยเหลือจากโรงไฟฟ้าอื่นๆที่กำลังภาพลวงตามันไม่ส่งผลดีต่อที่ที่เราอยู่ตอนนี้ ทุกคนปรับทีมและพร้อมที่จะเข้าเมืองเชอเยเซียนเห็นว่าสีหน้าของอีกสองคนยังคงมืดมนเธอจึงพูดว่าฉันเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี้เมืองนี้ใหญ่มากมีสี่ประตูทางทิศใต้ทิศตะวันออกทิศเหนือและทิศตะวันตกคุณสามารถเข้าและออกหากเป็นความจริงที่ดวงดาวและทวยเทพก็ถูกดึงมายังโลกนี้ด้วยและระยะห่างระหว่างทั้งสองก็ไม่ไกลกันพวกเขาอาจสังเกตเห็นเมืองนี้นานแล้วพวกเขาเข้าเมืองทางประตูเมืองอื่นก่อนเราด้วยซ้ำบางทีเราอาจพบพวกเขาในเมืองท้ายที่สุดหากคนที่แข็งแกร่งเหล่านี้แข็งแกร่งกว่าเราจริงๆก็ไม่มีเหตุผลที่พวกเขาจะช้ากว่าเรา เมื่อได้ยินคำพูดนี้ยาวเมอีเจิ้นและดีเวนยี่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างถี่ถ้วนและพบว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆใบหน้าของพวกเขาดูดีขึ้นเล็กน้อยและพวกเขาไม่ต่อต้านที่จะเข้าไปในเมือง บทที่ 489 โคมแดงการเดินบนถนนในเมืองที่รายล้อมไปด้วยโครงกระดูกทุกคนต้องระวังและพยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัสโครงกระดูกเหล่านั้น หลายคนรู้สึกไร้สาระในใจของพวกเขา พวกเขาไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งพวกเขาจะเดินไปท่ามกลางกลุ่มโครงกระดูกและพวกเขาต้องระวังไม่ให้โครงกระดูกเหล่านี้สังเกตเห็นความผิดปกติของพวกเขาและถือว่าโครงกระดูกเหล่านี้เป็นเรื่องไร้สาระสำหรับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร ฉันหวังว่านี่จะเป็นฝันร้ายในบรรยากาศเช่นนี้เชอเยเซียนลดเสียงของเธอโดยไม่รู้ตัวคราวนี้เรากำลังมุ่งตรงไปยังใจกลางเมืองฉันมองก่อนเข้าเมืองดูเหมือนจะมีพระราชวังขนาดใหญ่ที่ซับซ้อนอยู่ที่นั่นฉันคิดว่ามันเป็นที่ที่บุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองนี้อาศัยอยู่น่าจะมีเงื่อนงำที่มีค่าบางอย่างอยู่ที่นั่น คนอื่นๆพยักหน้าเล็กน้อยเหยาเหมยเจินพึมพำอย่างไรก็ตามหากเราพบสิ่งที่มีค่าบนท้องถนนเราสามารถหยุดเพื่อตรวจสอบได้บางทีอาจจะได้กำไรที่คาดไม่ถึงเฮ้นั่นอะไรนะทันใดนั้นเธอก็ยกนิ้วขึ้นและชี้ไปที่ตรอกด้านซ้ายดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความประหลาดใจทุกคนมองตามนิ้วของเธอและเห็นโคมไฟสีแดงแขวนอยู่ที่ทางเข้าซอยนั้นภายในตะเกียงมีดวงตาสีแดงเข้มคู่หนึ่งอยู่เงียบๆเมื่อมองดูพวกเขาเมื่อเห็นทุกคนกำลังมองดูพวกเขาในเวลานี้จู่ๆโคมไฟสีแดงก็ถอยกลับเข้าไปในความมืดลึกในตรอกราวกับว่าจะหลบหนีและหายไป ทุกคนมองหน้ากันและบางคนพูดอย่างไม่เป็นทางการว่ามาอยากดูทันไหม ตะเกียงนั้นดูเหมือนจะแตกต่างจากโครงกระดูกรอบๆเล็กน้อยแม้ว่ามันจะไม่ได้ละเมิดข้อห้ามแต่ก็ยังสามารถตรวจจับการมีอยู่ของเราและเฝ้าดูเราได้ทุกการเคลื่อนไหว ตีเหวินอี้พูดอย่างเด็ดขาดอย่าไล่ล่าเนื่องจากสิ่งนั้นไม่ได้คิดริเริ่มที่จะยั่วยุเราแต่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดและแอบดูหมายความว่าสิ่งนั้นไม่เป็นอันตรายต่อเราในขณะนี้ในกรณีนี้เราเพียงแค่แสร้งทำเป็นว่ามันไม่มีอยู่และเดินทางต่อไป ตั้งแต่มาถึงเมืองนี้ตีเหวินอี้ซึ่งดูเหมือนจะเป็นคนขี้กังวลและอารมณ์ร้อนที่สุดในหมู่ฝูงชนดูเหมือนจะระมัดระวังตัวมากกว่าใครอื่นในเวลานี้เขายังตัดสินอย่างมีเหตุผลซึ่งทำให้ไปมู่ฟานประหลาดใจรู้สึกในใจฉันไม่แนะนำให้ตัดสินคนด้วยรูปลักษณ์และอารมณ์ เชอเยเซียนพยักหน้าเห็นด้วยและพูดว่าใช่แล้วในสถานที่แปลกๆแบบนี้เราไม่ควรให้ความสนใจกับการเคลื่อนไหวใดๆรอบตัวเราเท่านั้นแต่ยังพยายามอย่างเต็มที่ที่จะยับยั้งความอยากรู้อยากเห็นของเราไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตามมันจะมีชีวิตหรือตายตราบใดที่มันไม่แสดงอาการคุกคามต่อเราเราก็ไม่สนใจมัน ทุกคนเดินทางต่อไปไม่นานหลังจากนั้นความรู้สึกว่าถูกสอดแนมก็มาถึงและรุนแรงกว่าเดิม ทุกคนล้วนเป็นนักรบที่มีพละกำลังดีและพวกเขาก็ติดตามการชักนำทันทีเพื่อมองดู และพวกเขาอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ ในส่วนลึกของตรอกซอกซอยใกล้กับถนนและในมุมมืดของร้านค้าโดยรอบดวงตาสีแดงเลือดคู่หนึ่งจ้องมองมาที่พวกเขาอย่างเงียบๆมันคือโคมแดงที่แขวนหรือลอยอยู่ในอากาศเมื่อฉันมองผ่านไปโคมไฟสีแดงเหล่านี้ก็หนีหายไปในความมืดอีกครั้งและหายไป ใบหน้าของเชอเยเซียนอัปลักษณ์เธอกัดฟันและพูดว่าอย่ากังวลกับสิ่งเหล่านั้นไปกันเถอะ ทุกคนเดินทางต่อไปตามถนนแต่เห็นได้ชัดว่าสีหน้าของพวกเขาไม่สงบเหมือนตอนแรกทุกคนเริ่มสงสัยเล็กน้อยทุกครั้งที่พวกเขาผ่านตรอกหรือร้านค้าทั้งสองข้างพวกเขาอดไม่ได้ที่จะมองเข้าไปข้างในกังวลว่าพวกเขาจะเห็นดวงตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองเขาอยู่และเขาจะถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อไม่พบอะไร อย่างไรก็ตามในเวลาไม่ถึง2 นาทีความรู้สึกแอบดูก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งและรุนแรงกว่าครั้งที่แล้วทุกคนรีบมองไปรอบๆรู้สึกว่าหนังศีรษะของพวกเขาชา ในตรอกซอกซอยในมุมของร้านค้าแม้แต่บนหลังคาบ้านในรางน้ำที่มุมถนนและอื่นๆดวงตาสีแดงเลือดคู่หนึ่งโผล่ออกมามองตรงมาที่พวกเขาด้วยสายตาแปลกๆราวกับว่าพวกเขาเป็นมองไปที่กลุ่มคนที่ตายแล้ว ครั้งนี้ก็เหมือนกับครั้งที่แล้วทันทีที่พวกเขารู้ตัวเส้นสายตาเหล่านี้ก็หายไปทีละเส้นและความรู้สึกของการแอบมองก็หายไปด้วยซึ่งทำให้ทุกคนถอนหายใจด้วยความโล่งอก อย่างไรก็ตามปรากฏการณ์นี้ยังคงปรากฏขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าประกอบกับฉากประหลาดที่เต็มไปด้วยโครงกระดูกในเมืองนี้มันสร้างความรู้สึกกดดันอย่างมากให้กับทุกคนสายตาแปลกประหลาดเหล่านั้นเฝ้ามองพวกเขาจากการซ่อนตัวในโคมแดงตามมาด้วยการเพิ่มขึ้นจำนวนครั้งแม้ว่าพวกเขาจะไม่แสดงท่าทีดุร้ายหรืออันตรายใดๆในตอนนี้พวกเขาแค่มองพวกเขาแล้ววิ่งหนีเมื่อสังเกตเห็นแต่ใครจะแน่ใจได้ว่าผีเหล่านั้นจะไม่ทำร้ายพวกเขา เชอเยเซียนรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติแม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเฝ้าดูพวกเขาตลอดเวลาแต่ดูเหมือนว่าจะเพิ่มแรงกดดันและเข้าใกล้ครั้งแล้วครั้งเล่ามันไม่ดีแน่ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปเธอจึงรีบพูดว่าเร่งฝีเท้าของเราให้เร็วขึ้นและออกจากถนนนี้โดยเร็ว ทุกคนรีบเร่งไปข้างหน้าแต่พวกเขาต้องหลีกเลี่ยงโครงกระดูกบนถนนและไม่สามารถเพิ่มความเร็วได้เต็มที่โชคดีที่จนกว่าพวกเขาจะเดินออกจากถนนนี้ไปจนหมดทุกคนก็ไม่เคยรู้สึกว่าถูกแอบดูอีกเลยดูเหมือนว่าวิญญาณเหล่านั้นที่ซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดจะยอมแพ้และติดตามพวกเขาต่อไป ศิษย์ของปราสาทเทียนห้วยถอนหายใจด้วยความโล่งอกและพูดอย่างมีความสุขดูเหมือนว่าผีพวกนั้นจะถูกโยนทิ้งไปแล้วใช่สหายที่อยู่ข้างๆเธอส่งเสียงสะท้อนหันหน้าไปมองเธออย่างสบายๆจากนั้นจึงเปล่งเสียงกรีดร้องและถอยหนีด้วยความตกใจเซียวอยู่คุณหัวคุณ สาวกเทียนฮวยเป่าชื่อเซียวอยู่ก็ตกใจเช่นกันเขาสัมผัสใบหน้าอย่างรวดเร็วและพบว่าใบหน้าของเขายังอยู่ในสภาพดีเขาอดไม่ได้ที่จะงุนงงหน้าฉันไปอะไรไป เห็นได้ชัดว่าไม่เป็นไรเธอมองไปรอบๆไปที่เพื่อนฝึกงานของเธอราวกับว่าเธอต้องการใบรับรองแต่เธอพบว่าทุกคนมองไปทางอื่นด้วยความสยดสยองมองมาที่เธอด้วยสายตาที่ดูเหมือนความตายและเธอก็อดไม่ได้ที่จะตื่นตระหนก ไปมู่ฟานได้ยินการเคลื่อนไหวและมองไปเห็นใบหน้าของเซียวเยโว่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหม่าเล็กน้อย หัวของเซียวยูนั้นหายไปและสิ่งที่ห้อยอยู่ที่คอของเธอในตอนนี้คือโคมแดงจริงๆมันเหมือนกับโคมแดงที่เฝ้าดูพวกเขาอยู่ตอนนี้ ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือบนโคมสีแดงใบหน้าของเธอสะท้อนออกมาอย่างสมบูรณ์ตาจมูกปากหูและอื่นๆอยู่ในสภาพดี ในขณะนี้เจ้าของใบหน้านั้นก็มองพวกเขาด้วยความสยดสยองเช่นกันและใช้มือทั้งสองข้างแต่ใบหน้าของเธอราวกับยืนยันอะไรบางอย่างแต่ดูเหมือนว่าเธอเองจะไม่รู้ตัวว่าหัวของเธอถูกแทนที่ฉันคิดว่าฉันก็ยังฟิตอยู่ในเวลานี้เสียงกรีดร้องดังขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าและผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆพบว่าศีรษะของสหายที่อยู่รอบๆพวกเขาถูกเปลี่ยนในบางจุดโดยมีโคมไฟสีแดงห้อยอยู่ที่คอของพวกเขาและบางคนถึงกับหวาดกลัวสัญชาตญาณดึงอาวุธของเขาออกมาและเปิดการโจมตีฝ่ายหลังไม่หยุดนิ่งและต่อสู้กลับอย่างแรง